อัดเหรอ
ไม่อ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้ว
เอาวะ เอาไม่เอาไอแอร์นี่เหรอ ไหนวะ เก็บมาคืนเก็บเมื่อกี้อยู่
แล้ว
เอาเลยนะพี่
อุ้ม
ไอ้เหี้ยล้มมือซะ
อุ้มเฮ้ย
ยิงดิ
อุ้ม
ได้ทักมาว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตายอย่าตาย
อันนั้นไม่มีขอบเนาะ อันไหนวะไอ้สัส โอ้ย ไม่อยากเปิดเฟซในคอม ขี้เกียจเปิด
หมี ระดับอะไรดูด้วย นึกว่าวันช็อตแต่มันล้ม บูมบูมบูมว้าว
เอกอะไรวะ
โอ้มันตัวสุดท้ายเลย
อ๋อ
นั่นแล้วแหละ
อ้าว
อ๋อ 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 อันนี้มันโค้ดอันนั้นนี่หว่า
Let's go baby
ไหนวะ สองร้อยหกสิบ
อ่า นี่หนึ่งชั่วโมง อะไรนะ
ว่าปืนนี้ยิงโลชิบหายเลยว่าดีกว่ามินิกันมึง
มันมีด่านต่อไปไหมไม่มีนะ ไปกลับบ้าน ทิ้งจอ ไปอยู่ก่อน
สี่สิบสามคัมภีร์เหี้ย คัมภีร์กูเก็บอยู่สี่สิบสามอันนะ
มาพีใหม่ เนี่ย